สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีนก็มีกิจกรรมกลางแจ้งมาให้เด็กๆเล่นกัน เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะก่อนที่เด็กๆจะไปเล่นวิ่งเก็บของนะคะ เด็กๆต้องวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ เอามือจับไหล่ค่ะ หมุนไปข้างหน้าห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ เอามือเท้าสะเอวค่ะ หมุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลางแจ้งวันนี้นะคะคือเกมวิ่งเก็บของค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะคือขวดน้ำเปล่าค่ะ เราไปดูวิธีกันเลยค่ะ อย่าลืมไปเล่นกับผู้ปกครองนะคะ แล้วอัดคลิปส่งมาให้ครูมีนและครูปลาด้วยนะคะ บ๊ายบาย